ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนแฟมิลี่นะคะมาแล้วพี่น้อง ถืออะไรมาเนาะ
เอออันนี้บอก
โอ
ยูโรเลอร์
้
โอ้ยก็ว่างเขาหล่ออยู่หั่นน่ะ
วันนี้นายพลจะตัดผมให้กับนายพันธุ์นะวันนี้
มันถังอันนั้นแล้ว
โอ
บอกเออค้วามหนุ่มจ้า
จะบ่งจักจะก็เบิ่งเสาะกล่องแบตเตอรี่
อ่าเขาก็ขายเบื้องตัวนั้นก็เป็นเสริมตัวของป้าแตนขายเบื้องอันนั้นก็เป็นน้ำหอมขายเบื้อง้อันนั้นก็ยก
อืม โอ
เขาก็เลยเจ้ามาหาเอาแล้วเขาว่าเขาหาไม่เป็นเขาก็ไปหา
ใคร ใครได้ ลุงช่างตัดผมให้นี่ถือว่าดีมากๆเลยนะเนี่ย
เก็บหันเก็บมีแหละ
นะ โอ้ยาชีจะตัดผมบ่นี่ยาชีนี่
ฮะ
ยาชีจะตัดผมบ่นี่เนี่ย
จับไถหมดเลยพี่องพี่แอนสองวงสองว
จริงเหรอ
ไถหมดเลย
งั้นเราก็เป็นนางแอนนางโล้นนางแอนนางโล้นแอนใช่ไหม
โรซ่า
น่ะเพื่อนพัน
โอ้โหเราจะเป็นโล้นซ่าแล้วพี่น้อง
เพื่อนพันนั่นแหละก่อน
โอ้โ
เดี๋ยวขากล้อง
เพื่อน
ห
มาหน่อยเพื่อน
โอ้โหลุง
ขากล้องอยู่ในห้องเพื่อน
อืม
ตามเพื่อนเจ้าหน่อยตามเพื่อนเจ้าหน่อย
อืมปุ๊โดนแล้วปุ๊โดนแล้วพี่น้อง
ก็บอกค่อยอยากผมยาวอยู่ไม่อยากผมสั้นเลย
โอ้โห
ไอ้ทรายอาเบดพวกเจ้าไปใส่เดี๋ยวดังบ้านย่าชีหมดแล้วเจ้าเอาไปมัดไว้พุ่นเจ้าละ
อืม นี่นะคะ
เจ้าไปเบิ่งเจ้าเห็นดอกถังมาได้นะ
นายพลเตรียมตัดผมให้กับนายพันนะ
ก็เหรอ
เอฟ ซี
เพราะว่าบ่บ่เข้าใจ
โอ้นายพันนี่โชคดีนะเนี่ยได้มีเพื่อน
อ๋อถังลมเนื้อใส่ที่กระเป๋าแก๊สอยู่
นะเป็นช่างตัดผม
โอ้ เออ
โอ
ให้นะ
เออ้เข้าใจ
ทางข้างโกกิกนะบอก
นะวันนี้ใส่เสื้อหวานเชียว
เดี๋ยวแหละของเอฟซีบอกเอา
เอาสลิงเบิดแล้ว
อืม
ไว้ตรงนั้นอันตรายอันตรายอ่ะ
จ้าจ้าจ้า
อืม
อันตรายบ้านย่า
บอก
โอ้มันมีได้เปลี่ยนเบอร์
เขาคิดว่ามันมีแก๊สถ้ามีแก๊ส
อืม
ที่แท้มันไม่มี
ก็
อะไร
ลุงพันธุ์มีความรู้สึกยังได้รู้สึกยังไงบ้าง วันนี้ วันนี้ นายนายพลจะตัดผมให้นายพันธุ์นะวันนี้
โอ้เจียวเลยแล้ว
โอ้โหโอ้โหโถโอ้ข้างในเป็นสีเขียวตัว โอ้ยเรานึกว่าแต่ใส่เสื้อไม่ตรงวัน
ถ้า ถ้าเข้ามาอยู่สิเลย
อืม
โอ้ยผ่าที่โต๊ะนั่นน่ะ
ถ้าเข้ามาอยู่สิเลยจาน
อันนี้ผ้าเช็ด
ถอดเสื้อต่อหน้าย่าชิเลยพี่น้อง
ตั้ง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 
โอ้ถอดเสื้อต่อหน้าย่าชิแล้วพี่น้องเอ้ย
ใส่เสื้อแขนยาวถึงแล้ว
อืม
ผล
เสื้อเสื้อตัวนี้ละ
เออ
แล้วก็เอาผ้ามาคลุมผ้านะเอาผ้า
เพื่อน
อืม
เอาผ้าขี้ริ้วมาคลุมแล้วเอาผ้าขาวมาคลุมตัวแล้วนะ
<laughs> ฮะโอ้โห โอ้โหพี่น้อง โอ้ ช่างตัดผม
ตั้งตัดผม
นึกว่าแต่จะไปบางระจันซะแล้ว
เป็นพยางนี่
ดู
อย่างเงี้ย
มาเพื่อน
ดู เอฟซี
มาเราจะทำให้
เอาลุงพัดไปแม่
มา
กว่าจะเสร็จ
โอ้โห
เหงื่อแตก
สวยสวย
มาเลยว่ะ
เออโอ้โหพี่น้องดู ดูนะ
เอาขึ้นทั้งเครื่องเลยว่าเอาขึ้นทั้งเครื่องหัดข้อหัดข้อเอ้ย หัดข้อ
จับคอเลย
มอนโมเมนโอ้
ผ่าย
ไม่ใช่ไม่ใช่ยก
นะ
ยกแขนขึ้นยกแขนขึ้นเพื่อนยก
พูดกัน ผ่ายตรงนั้น เอากันเพื่อนพากันเพื่อนพันข้อแล้ว
มันต้องกัน
อืม
อะไรนะ
ไปสิล่ะ
เนอะเข้ากะว่านั่นนั่นล่ะ
โอ้โหดูฮะ ออกศึกฮะออกศึก
เอาออกใหม่ด้วยเถอะเพื่อนเอาพวงข้อตู้
โอ้
เพื่อนเพื่อนตู้มันตู้มัน
เออช่างตัดผมนะ
ช่างตัดผมโหด
ยางโหด
โหดจัง เออเป็นการหยอกกันเล่นนะคะ เอฟ ซี อ่าขำๆนะ
โอ้เป็นโอกาสดีเลยโอกาสดี
วันนี้โอกาสดีแล้วเนี่ย หาได้ยากเด้อนะพี่น้องที่ลุงช่างจะตัดผมให้ใครง่ายๆนะ อ่านอกจากคุณพ่อแล้วก็จะมีลุงพันธุ์นะ
เดี๋ยว
เอ้ย
เดี๋ยวสีเพชรพากันเปื้อนนี่
น้อง
ดูซื่อ
แล้วเรา
โอ้ ยขำกิ้งเลยคลิปนี้นะพี่
ลุงลุงเราตัดผม เราตัดผมมองเลอซัน
อันนี้ไม่ได้ตัดผมมาตัดคอ
ไปเลยนี้อ่ะเอามาเนี่ยนี่นี่
เอา เออ
เออ
มันกันผลลงนะกันโอ้ยเป็นผ่ากับ
เออแม่เนาะซ้ำนั้นละอ่ะ
เป็นผ่ากับอะไรนะ
มัดคอมัดแบบนี้เบิดเบิด
เอาพาพาขม่านั่นดีจ้ะ
ผ่ากระมานะ
อยู่ในหัว
เออพาขม่านะไปถึงเออนั่นละ
อยู่ในหัวน่ะน่ะ
เอามาโลดเสร็จ
ว้าย
มันร้อนพอดีแหละ
ลุงพันธุ์
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเธอก็ไปอาบน้ำ เอารถอ่ะเดี๋ยวเพื่อนลงอาบน้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รอรอกันรอกันนึงเดี๋ยวจะเอาขม่า
พอดีละชาร์จแบตพอดีเพราะแบตมันต้อง
เออเออเอออาชาร์จแบตอยู่เด้อพี่น้อง
ปูไว้ตัดส้นตัวปูนะหาซื้อแบตเตอรี่ครับดีๆมาจากตัวหนึ่งมาไว้
หยอดน้ำมัน ชาร์จเครื่องหยอดน้ำมัน
ตัดผม ยูทูบเบอร์
นะ
มันมาก็ไปตัดผมเดี๋ยวก็จะสอนให้พวกเจ้าเป็น
โอ้โห พอพอลุงพูดคำนี้ปุ๊บเราซึ้งใจเลยนะ ลุงบอกว่าลุงจะตะเวนไปตามโรงเรียนที่เขาอยากตัดผม
สอนพวกเจ้าตัดผม
อืม
สอนตั้งแต่วิธีการ จับแบตเตอรี่ยน
อืม ค่ะ
สะบัดข้อมือ การแต่งทรงการขึ้นขึ้นขอบขึ้นอะไร
ปุ๊ กล้องเปิดเลย เออ
แต่ที่บ้านก็ตัดเป็นแล้วผมผู้หญิง
อืม ปุ๊ อ้าว จบ <laughs> โอ้ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาเลย
อ๋อพี่แอนกำลังอยู่กับ
ชาย ชายปริศนาชายปริศนาเข้ามาแล้วพี่น้อง
น้อง
โอ้โหชายปริศนามา
เตรียม
โอ้โหพี่น้อง เขามาแบบ อีหลับหรือว่าอะไรนี่ อื
คือพอเอิญพอฟื้นมานำแต่ได้ตัด
ม เออ
จ้ากำลังมา
โอเค
มาแล้วบอก
มาแล้วนะคะคนที่จะถูกตัดผม
เอากัน
ไอเดีย
เตรียมพร้อมนะคะ
อิตาเลียมาแล้วพี่น้อง
เตรียมพร้อม
โอ้โห
เอาลง
เอา นอนหลับก่อนโอ้โหลุง
อันนี้เครื่อง
ลุงพันมาดูเครื่องตัดผม
อันนี้เครื่องมือช่าง เอารุ่นไหนครับเครื่องมือช่างอ่ะ
เอารุ่นใหญ่เลยรุ่นใหญ่เลย
เอารุ่นนี้ก่อนเนาะ
ของญาติอยู่ไหน
อันนี้นะ
ลุง
หรือจะเอารุ่นนี้
เออมันไม่คมรุ่นนั้นน่ะ
ให้ให้เลือกให้เลือก
เอารุ่นนี้รุ่นนี้ก็อย่างนี้นะ
ให้เลือก
ป้าไทยบ้านไปเอามีดมาให้หน่อย
หรือจะเอารุ่นไฟฟ้า
ให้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 อยู่บ่เนี่ยของของลุงพันธุ์ให้
รุ่นนี้นะ
เออรุ่นนี้แหละอันนี้เอาไว้กันหนวดเนี่ยรุ่นนี้
โอ้มีหลายรุ่นเหลือเกินนะสิ
นะ สรุปแล้วก็มาเอารุ่นนี้เนาะ
จ้า
อันนี้ของแท้ของแท้
ของแท้ของแท้
ไฟมีไฟอยู่บ่
โอ้ย
โอ้
หลับเลยนะลุงพันธุ์ตื่นมาเสร็จ
นอกจากจะ ไม่ยังก็
โอ้โหท่าก่อนท่าก่อนแอ็ก
ปิดตาตาย
เอาปิดตาตัด
ตาย
ลุงพันธุ์ต้องปิดตาตัด
อืมได้เลยได้เลย โอ้โหหัว อ่าโหโห เยี่ยว สามตัวตรงๆด้วยงมไปให้ถึก
อ่า ของใส่
ตัดผม ปิดตาตัดผม
จ้า
ให้กับเพื่อนพันโอ้โห
แจ๋วเออมองนั่นละ
โอ้ยเอ้ยโอ้ยโอ้ยหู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 
เออ เอามองหูนั่นละก่อนเอาออกให้ข้างหนึ่งเด้อ ออกข้างเหลือข้าง
ย่า เอาย่าชีพไปไหนล่ะ
เข้านะ
นี่ไงอ่านแล้วนี่
อ๋อ
อืม
เอาแบบปิดตาเนาะ
เดี๋ยวถ้าถ้าเอาอีโพก่อน
โอ้ ไม่ไม่ขอเสนอว่าไม่ต้องปิดตาค่ะ
ค่ะอีพ่อบอกกำลังมาบอก
<laughs> โอ้ปิดจมูกด้วย ลุงพันธุ์จะเบิ่งก่อน ลุงพันธุ์เพิ่นใส่หน้ากากแล้วนะ
<laughs>
หน้ากากอุลตร้าแมนอุลตร้าแมน
ปิดตาหรือยัง ปิดตาไว้นะ
ไปทำอะไร
<laughs> จ้า
โอ้ยอีหลีเฮ้ย
โอ้ยเอ้ยตัดได้เด้อ
โอ้หายหัวหูหู
เอ้ยโอ้โห โอ้โหโอ้โห
ลุงพันว่าใจตุ้มตุ้มต่อมต่อมเลย
โอ้
มองเห็นมองเห็นเอา
เฮ้ยตาตาคิ้วคิ้วคิ้ว
เย้
เกี้ยว เอาแล้วลุงพันใจตุ้มตุ้มต่อมต่อม จะมีหูบนหน้าหน้าหน้า
โอ้เอ้ยเอ้ย เอ้ ยเอ้ยเอ้ย
นิ่งนิ่ง
เอาแล้วมา
ไอ้พวกมาเอาบ่
ลุงพันว่า
อ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เสร็จเรียบร้อย เสร็จแล้วครับ
โอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
อ่ะ เรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยแล้วค่ะต่อไป
เออบริการอ่าโอกาสหน้าจะมาบริการใหม่นะ จ้า
จะต้องไม่ต้องตัดบ่อย
เออเอาเลยตามสะดวกตามสะดวก
ลุงพลเอ่อลุงพันธุ์จะบวชแล้วนะคะโกนนะทีเนี้ย
โอ้
โกนแล้ว
จะได้ไปตัดบ่อยอันนี้
อืม
อันนี้เป็นรองเขาเรียกว่า
ว่า
ตัวไอ้เขาเรียก ตัวรองตัดเนี่ยเบอร์สี่ครับใช้เบอร์สี่นะครับเริ่มจากเบอร์สี่นะครับ
อืม
อันนี้สำหรับมือใหม่นะครับหัดตัด
ไปไปตาม
ภาษา
มือใหม่ที่จะตัดผมได้นะครับนะ
โอ้ลุงปืนมาตัดผม
ต้องจะต้องลองอ่า
พ่อลุงปืนกับช่างดำมาตัดผมเนี่ย
ลองแบตเตอรี่ได้นะครับนี่
อืม
เบอร์ซี่บอก
อันนี้เบอร์สี่ครับ เบอร์ใหญ่สุดแล้วนะครับ
โอ้ตัดแป๊บเดียวเอง
สำหรับมือใหม่ตัดก็จะ
มันเข่าอยู่บ่ลุงนี่นะ
เข้า
ไม่เห็นหัวลง
จะได้ไม่จะไม่กลัวครับเรื่องอ่าว่าทรงผมจะออกมาสวยหรือไม่สวย
เออมาตรฐานอยู่แล้ว
ครับมันเป็นมาตรฐาน
ก็เลย มาตรฐานที่ตัดผมทรงอันนี้นะบอกเพื่อน บอกเพื่อน
ได้
เพื่อนจะไปบวชไหน จะเป็นหลวงตาไหนเพื่อน
เป็นโยมอุปถากให้เด้อ
เอาปิดตาตัดนะ
เออ
ระวังดีๆ ระวังดีๆนะเพื่อนตัดตาปิดตานะนะเพื่อน
โอ้โห
ระวังหู
หมักซอสเด้อหมักเกลือ
อ่า
ระวังดีๆนะเพื่อนนะ
โอ้แจ๋วเลย
อืม
โอ้ยได้การได้การมาตรฐาน
มาตรฐาน
มาตรฐานบ่
ทรงนี้คือทรงดั้งเดิม
อืม
ตั้งแต่เกิดมาแล้วเพื่อนเอ้ย
ของชอบอยู่แล้ว
อืม
ตัดเสร็จก็ย้อม
ทำหน้า
<laughs> เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เออ
อย่าขี้ดื้อหลายอย่าขี้ดื้อหลาย
อย่าล่อลีดออกมานะเพื่อนเด้อ
อย่าขี้ดื้อหลายทำไม มันสิเสียทรงนี่
มันมีทรงอยู่บ่
อย่าติงอย่าติงคิง
ทำไมตัดออกมาประเดี๋ยวโอ
อืม้
ยเนาะ
เสียชื่อสร้างได้ลุงเอ้ย
เจ้าก็จ้างเฮ็ดไปทัวเนาะภาษีว่าอีกล่ะ
อืม
ลุงจะเสียชื่อสร้างลุงพลไหน
ก็ถือเป็นโอกาสดีอย่างยิ่งนะครับ อืมลุงช่างบาร์เบอร์
คุณช่างบาร์เบอร์
ลุงสร้างบาร์เบอร์
อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านมากค่ะสวัสดี